สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed 7 เรื่องลับของเบจิต้าที่คุณอาจไม่เคยรู้ 1. เคยสูงแค่ 5 ฟุต 3 นิ้ว หรือประมาณ 160 เซนติเมตร ในข้อมูลเก่าๆ เบจิต้าตัวเตี้ยกว่าโกคูมาก แต่ดูตัวใหญ่เพราะบุคลิกดุดัน ต่อมาในการ์ตูนและอนิเมะภาพลักษณ์ถูกปรับให้ดูสูงขึ้นเล็กน้อย 2. พลัง กาลิกกัน คือคู่แข่งของพลังคลื่นเต่า ท่าประจำของเบจิต้ากาลิกกัน ถูกออกแบบให้เทียบเคียงกับพลังคลื่นเต่าของโกคู เพื่อแสดงถึงความทัดเทียมของทั้งสองคน 3. เบจิต้าเคยโกรธจัดที่โกคูกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าก่อน ทั้งที่เขาฝึกหนักมาตลอด จนสุดท้ายก็ปลดล็อกได้เพราะความแค้นล้วนๆ 4. เบจิต้าไม่เคยเรียกบูมาว่าที่รักหรือภรรยาตรงๆ ถึงจะรักบูมามาก ถึงขั้นลุยใส่บีรุสที่ตบเธอ แต่ก็ยังเขินจนไม่ยอมพูดอะไรหวานๆ ตรงๆกับเธอสักที 5. เคยก้มหัวขอโทษคนอื่นจริงๆ ในดราก้อนบอลซูเปอร์ตอนที่เบจิต้าขอโทษวิสเพื่อให้ช่วยฝึกพลัง เป็นฉากหายากที่เจ้าชายผู้หยิ่งในศักดิ์ศรี ยอมก้มหัวเพราะอยากแกร่งขึ้น 6. เป็นพ่อที่เอาใจใส่มากกว่าโกคู ถึงจะดูดุ แต่เบจิต้าห่วงลูกมาก โดยเฉพาะทรังค์เคยพาลูกไปสวนสนุก ทำอาหาร และอยู่กับครอบครัวมากกว่าโกคูซะอีก 7. เคยเกือบได้ฆ่าฟรีเซอร์ด้วยตัวเอง ถ้าไม่ใช่เพราะโกคูขัดจังหวะ เบจิต้าคงได้แก้แค้นให้ชาวไซย่าทั้งเผ่าไปแล้ว แต่ก็กลายเป็นหนึ่งในปมที่ทำให้เขาต้องฝึกฝนตลอด เพื่อไล่ตามโกคูให้ทันซะ